ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุนค่ะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันของแม่สารคามนะคะเพิ่นเป็นคนฝันแม่นฝันเขาทุกงวดนะคะบางครั้งก็เขาคลิปแรกบางครั้งก็เขาคลิป คลิปโค้งสุดท้ายนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายนะคะเราฝันคักฝันแน่ฝันจำได้นะคะฝันว่าแม่ตายแล้วยังบ่ทันไปเกิดนะคะมาจับรางวัลเอารถป้ายแดงให้นะคะ จำได้ทะเบียนป้ายแดงทั้งสี่โตนะคะแล้วก็จำหมายเลขกุญแจรถได้นะคะจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ แม่หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ มือนั่นหนูโอนเงินเข้าบัญชีแม่ที่ว่าคุณบรรลบโอนมาหาร้อยนนทิยาโอนเขาแล้วเด้อค่ะ แล้ว
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
แล้ว
ขอให้ เอฟ ซี ถึงน้ำดีด้วยค่ะนี่ฝันรถป้ายแดงอีกแล้วล่ะค่ะแม่จะมาออกไป
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแม่เดี๋ยว <laughs> มื้อนี้มื้อนี้มันก็มี เอฟ ซี ฝากมาอีก คุณเอ่อคุณสุพนิษสามร้อยบาทนนทิยาโอนไปตะกี้นี่แม่
อ๋อค่ะ
สรุปว่าโอนโอนไปสองรอบแล้ว
ค่ะ ขอให้รวยๆปังๆอีกเหมือนเดิมนะคะ
สาธุสาธุสาธุค่ะ
วันนี้ยิ่ง ยิ่งดังกว่าเดิมเลยวันนี้
อ๋อดังก็เดิมแม่อันคลิปนี่จะเป็นโค้งสุดท้ายหรือว่ายังไง
ค่ะ เอาเอาโค้งสุดท้ายเลยค่ะเพราะว่าย้ายย้ายกับย้ายทวดมา
แม่
ออกรถไฟแดงให้อีกแล้วค่ะ
อ๋อแสดงว่าแม่นี่ยังบ่ทันไปเกิดบ่ค่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ มามาคือเก่าค่ะ มากับยายทวดค่ะ
อืมงวดนั้นเพิ่นเพิ่นออกรถป้ายแดงให้นนทิยาจำบ่ผิดงวดนั้นเขาทั้งบนทั้งล่างที่ว่าสองแปดกับหกเจ็ด
มาออกรถไฟแดง ค่ะ แม่แม่แม่นค่ะ
อืมเพิ่นว่าจังใดค่ะแม่
ไอ้มันมีงานไอ้ จับฉลากของบริษัทเนาะค่ะเนาะแบบว่ามันเป็นงานจับฉลากของลูกค้าแบบว่ามันก็มีทุกเดือนนี่ดีแหละค่ะ
ค่ะ
ของจริงแต่ว่านี่ฝันค่ะ แต่ว่า อยู่ในความฝันนี่มียายทวดเรามีแม่ค่ะ
ค่ะ
มา มามาขอเป็นลูกค้าดีเด่นเด้อมันนี่สิจับฉลาก เดี๋ยวป้ายแดงเพิ่นว่าจั่งซี้ไหมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่เพิ่นก็ได้ จับฉลากมันก็ได้ป้ายแดงนี่แหละค่ะ แต่ว่าป้ายแดงมันจอดอยู่ทั้งเวทีเลยค่ะ
อืม
แดง ป้ายแดงสี่ประตูนี่จอดอยู่ทั้งเวทีเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นนั่นดังนะคะเพิ่นก็เลยถ่ายรูปถ่ายรูปทั้งยายทวดทั้งแม่ล่ะค่ะ
ค่ะ
มันจับฉลากได้ป้ายแดงแล้วค่ะ นี่เพิ่นเลยเอาถ่ายรูปมีโบมีหยังติดคือเก่าแล้วค่ะ
ค่ะ
เพราะว่านี่ว่านี่เดี๋ยวป้ายแดงเพิ่นเว้าเพิ่นได้จับที่ค่ะเพิ่นเว้าก่อนนะคะมันนี่เพิ่นไปจับเพิ่นก็เลยได้ป้ายแดงนี่แหละค่ะ
อืมแล้วคือแม่นแท้
ค่ะ บัดนี้เด็ดป้ายแดงมาเพิ่นก็มาถ่ายรูปทั้งยายทวดทั้งแม่ล่ะว่าแสดงความยินดีนำจังซั่นจังซี่นะในความฝันคือว่าแม่เป็นผีไหมค่ะคือเป็นคนอย่างนี้แม่ค่ะ
อื ม
หมายถึงยังมาออกรถยังแบบมาจับฉลากไว้ตรงนี้นะคะ
อืม
อันนี้เพิ่นก็เลย เอาป้ายมาติดให้นะคะ ป้ายนี่เพิ่นเลือกเอาคือเก่าจ้ะเพิ่นก็เลือกเอาคือเก่าเพิ่นเพิ่นบ่ให้ อันให้ผู้อื่นเลือกให้นะคะเลือกเอาคือเก่า
บ่บ่ให้บ่ให้ทางบริษัทรถเลือกให้เพิ่นเลือกเอาเอง
ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นขอเลือกเองป้ายแดงค่ะเลือกเองเลยค่ะ
ค่ะ
มันมันมีสี่ตัวแล้วค่ะ
ค่ะ
ไอ้แปดเก้าก็แปดหกค่ะ
แปดเก้า แปดหก
แปดหกค่ะแต่เลขกุญแจก็มีสี่ตัวแล้วค่ะเลขกุญแจรถ
โอ้ แปดเก้าแปดหก
ตามแม่แม่เป็นคนจับกุญแจไว้นะคะ
อื
เลยเห็น
ม
เลขกุญแจ เลขกุญแจนี่แปดสามเจ็ดสามค่ะ
อันนี้เลขรถ
กุญแจค่ะ
เลขกุญแจแปด
สามเจ็ดสามค่ะ
แปดสาม
เจ็ดสามค่ะ
เจ็ดสาม
ค่ะมีสี่ตัวค่ะ
อ้าแม่ก็จำได้ค่ะแค่จำได้ทั้งทะเบียนรถทั้งเลขกุญแจ
จำได้ค่ะเพราะว่ามัน มันอยู่โชว์รูมเหรอมันอยู่เกี่ยวกับป้ายแดงโดยตรงนี่นะคะ เมื่อวานไปเลี้ยงเจ้าที่มันนี่ขอเจ้าที่วันนี้เป็นแม่มาหาสมจ้ะเมื่อวานวันพุธเนี่ยค่ะ
อืม อืม
ค่ะซื้อของเส้นไหวไปให้เพิ่นวันนี้ก็เล่นขอขอขอเราเพิ่นก็มาเข้าฝันแต่ว่างว่าแม่นเจ้าที่ค่ะมันเป็นยายกับยายทวดค่ะ
อืม
ค่ะว่านนี่ค่ะวันพุธค่ะ
อ๋อเป็นวันพุธ
ค่ะเอาของเส้นไหวไปให้เพิ่นขอเจ้าที่แต่ว่าว่าแม่นเจ้าที่มาหาค่ะเป็นยายทวดกับแม่ของคือเก่าเนี่ยค่ะ
ค่ะ แล้วเพิ่นเว้าว่าหยังบ่
เพิ่นก็บอกว่านี่ล่ะสิขับรถไฟแดงให้ขี่ ขี่เด้อว่าซั่นแต่ว่ายายก็ขี่อ้อมบริษัทนี่ค่ะหลายรอบ
ค่ะ
รถคันนี้อะค่ะ ในความฝันอะค่ะ
ค่ะกุญแจ
ว่าเดี๋ยวเสียโซ่อีกอยู่ว่าซั่น
อืม
เดี๋ยวโซ่ให้คือเก่าละนี่เพิ่นก็เป็นลูกต่อไปแดงคือเก่าละค่ะลูก ลูกหน้าลูกหลังคือเก่าล่ะ สิกลับให้เบิ่งเด้อซั่นขี่ขี่ว่าซั่นก็ขี่นำคนนี้ดีแหละค่ะ
ค่ะ
ทั้งยายทวดทั้งเจ้าของทั้งแม่น่ะค่ะต่างคนที่แน่น่ะค่ะ รถสีประตูสีดำน่ะค่ะ
อืม
แต่ว่ากันอายุแม่ก็อายุแม่ของก็หกเจ็ดที่แล้วนะคะอายุยายทวดก็ร้อยหกคือเก่าค่ะ
แม่นค่ะ หกเจ็ด
ค่ะ
เลขกุญแจนี่ก็
แปดสามเจ็ดสามค่ะ
แปดสามเจ็ดสาม
ค่ะ เกี่ยวกับไฟแดงโดยตรงเลยค่ะ จำเรียงงานเลยค่ะมันขึ้นตีสอง
แล้วแม่แม่จะให้ตัดจั่งใดค่ะ อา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 ยุยายทวดอายุยายทวดนี่ถ้าจำบ่ผิดร้อยหกปีแม่นบ่
คันคันตัดกับตัด แม่นแม่นแม่นค่ะอายุแม่อยู่ของกับหกเจ็ดค่ะ แต่ว่าแยกออกจากกันแล้วค่ะกันเป็นสี่ตัวก็คือแปดสามกับเจ็ดสามสินะคะ
อืม
ค่ะคันว่าแปดเก้ากับแปดหกสินะคะแยกแยกออกจากกันเพราะมันสี่สี่ตัวนะคะ
อืม อายุยายเฒ่ายายเฒ่า
ค่ะแม่เขาร้อยหกปี แต่ว่าแม่แม่เนี่ยหกสิบเจ็ดปีค่ะ
คนเลขกุญแจรถกับเลขรถ มันก็ต้อง
เพราะว่าเพิ่นซื้อกุญแจอยู่ตลอดไหมคะกุญแจรถไหมคะกุญแจก็เลยจำได้ค่ะ
แม่ อ๋อ
กุญแจรถ
เพื่อนที่ถือกุญแจรถอยู่ตลอดเฮาก็ต้องเอาไว้ ก็ต้องแยกอะเนาะแปดสาม
ค่ะแปดสามเจ็ดสามเรียกกุญแจค่ะมันโตใหญ่ด้วยค่ะ มันโตแดงความนะคะก็จะจำได้ค่ะ
นนทิยา
อยู่ข้างกุญแจ
นนทิยาสิแยกได้เนาะแปดสาม แล้วก็เจ็ดสาม อันนี้แปดเก้าแล้วก็แปดหก
แปดค่ะ
แปดเก้าแปดหก
ค่ะ
แปด แปดสามเจ็ดสาม
ค่ะ
ส่วนโตแม่แม่เน้นเลขเลขรถหรือเลขกุญแจ
อันมักป้ายแดงเลยค่ะงวดนี้
ป้ายแดง
มักป้ายแดงกับอายุย่าทวดคือเก่าเหรอค่ะ
อายุยายทวดก็ร้อยหก
ค่ะแม่นค่ะ
อ้าวสรุปสรุปว่าแม่สารคาม.โค้งสุดท้ายฝันว่าแม่มาออกรถป้ายแดงจับรางวัลได้รถป้ายแดงทะเบียนเต็มเต็มเป็น
ค่ะ แปดเก้าแปด
แปดเก้า แปดเก้าแปดหกเข้ากับตัดหายแปดเก้ากับแปดหกเลขกุญแจรถจะ เอ่อ แปดเจ็ด เออประมาณแปดสามเจ็ดสาม
แปด สอง
นนทิยากับตัดให้แปดสามกับเจ็ดสามอายุแม่เนี่ยหกสิบเจ็ดปีอายุยายเฒ่าร้อยหกปี
ร้อยร้อยหกปี
แต่ว่าแม่แม่สารคามนี่เน้นเลขรถป้ายแดงมันปะค่ะ
เน้นรถป้ายแดงแล้วก็ อายุย่ายทวดนะคะ
อายุยายทวดร้อยหกปีเน้นเน้นป้ายแดง
ค่ะเอาเอาเอาศูนย์หกกับห้าเทียมตีลังกาก็เอาเป็น เก้าศูนย์น้ำได้ค่ะแค่นั้นแหละค่ะ
ศูนย์เก้าที่ว่าอ๋อกลับหัว
แม่นค่ะ
กลับหัวจะเป็นศูนย์เก้า
ห้าเทียมมันตีลังกานะ ใหญ่โชคอีกอยู่เด้อคุณวางสิ่งนี้ค่ะ
อืมนนทิยาก็นึกว่าเพิ่นไปเกิดตั้งแต่งวดที่เพิ่นว่าเพิ่นนั่นออกรถให้ลูกอ่ารถอ่า
ค่ะโดนหนูดิค่ะ
รถมิวเอก
พึ่งนะนี่เนี่ยค่ะ
ออกรถมิวเอกให้แล้วก็อย่าลืมอายุแม่เด้อทะเบียนรถมิวเอกมันเป็น
อันอันนี้สี่ประตูดิค่ะสี่ประตูสีดำค่ะ
อืม อ้าวขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของแม่สารคามนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสรุปนนทิยาลอกไม่นะคะ จะได้เข้าใจง่ายนะคะ แนวทางของแม่สารคามโค้งสุดท้ายงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ เลขรถป้ายแดงที่แม่เพิ่นไปจับรางวัลได้นะคะ แปดเก้าหกแปด นะคะ เพิ่นให้ตัดเป็น แปดเก้า กับ หกแปด ที่นนทิยาวงไว้นะคะสำหรับเลขกุญแจรถนะคะ จะเป็น แปดสามเจ็ดสามเท่ากับตัดให้แปดสาม กับ เจ็ดสาม อายุแม่เพิ่น หกสิบเจ็ด ปี อายุยายเฒ่า ร้อยหก ปี เพิ่นให้กันคือ ศูนย์หก เป็น ศูนย์เก้า นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ แม่สารคามนี่เพิ่นบ่หลุดจักงวดนะคะ บางครั้งก็เข้าคลิปแรกนะคะ บางครั้งก็เข้าคลิปโค้งสุดท้ายนะคะนะคะ คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายพี่น้องเอ้ยเลขเพิ่งออกเมื่อกี้มือเราตัดสินเอาเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่มีซ้ำนี่นะคะนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของแม่สารคามนะคะ